กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ ในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมีคำแนะนำที่ดีต่อสุขภาพมาฝากกัน ในการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ เพื่อที่จะช่วยทำให้คุณผู้ชมนั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะพาเราไปรู้จักกับนวัตกรรมสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะ มาในสัปดาห์นี้คุณหมอก็จะมีคำแนะนำเรื่องของการเลือกกินอาหารที่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราแข็งแรงในขณะเดียวกันก็สามารถต้านโรคได้ด้วย ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณนะคะ ก็จะเป็นตอนเกี่ยวเนื่องจาก 3 ตอนที่แล้วที่เราเน้นเรื่องที่โรคระบาดขณะนี้ก็คือโรคเกี่ยวกับไข้หวัดนะคะ ก็เราพูดไปแล้วถึงไข้หวัดใหญ่นะคะ RSV ไปจนถึงวิธีที่จะตรวจเรียลไทม์เพื่อที่จะรู้ว่าเป็นหรือไม่นะคะ ไปวันนี้เราก็จะมาพูดถึง คำถามที่ผู้ชมถามมามากเลยว่าจะทำอย่างไรที่จะเพิ่มภูมิต้านทานเพื่อไม่ต้องติดไข้หวัดได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ได้ผลดีนะคะ ก็คือหลักการง่ายๆก็คือการเสริมภูมิของเราค่ะ เรารู้ว่าไข้หวัดเนี่ยมาจากเชื้อโรคทีนี้ภูมิในร่างกายเราซึ่งจะต่อต้านเชื้อโรคได้ก็คือเม็ดเลือดขาวของเราค่ะ ซึ่งอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารซึ่งมีงานวิจัยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีผลชัดเจนเนี่ยโดยดร.ปรัชญาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ทำการวิจัยพบว่าอาหารไทยเนี่ยช่วยเสริมภูมิต้านทานทำให้ NK เซลล์เราแข็งแรง ได้มากก็เช่นพวกอาหารเครื่องเทศของเรานะคะ ที่อยู่ในเครื่องต้มยำก็มีขิงข่า รวมทั้งขมิ้นนะคะ แล้วก็พวก เปรี้ยวๆพวกวิตามินซีมะขามป้อมนะคะ ไปจนถึงเห็ดชนิดต่างๆเนี่ยสามารถช่วยเรื่องเพิ่มภูมิของเราได้ให้ NK เซลล์เราแข็งแรงไปจนถึงใบกะเพราเองนะคะ แล้วก็หัวหอมต้นหอมนะคะ เหล่านี้โดยเฉพาะหอมแดงจะมีสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้าง NK เซลล์ได้ดีมากค่ะ นอกจากนี้ อันนี้ก็คือง่ายๆตัวอย่างอาหารไทยที่ได้ผลในการเพิ่มภูมิต้านทานก็คือต้มยำกับพวกยำต่างๆ ก็จะมีความเปรี้ยวของมะนาวที่เราใช้ไปจนถึงเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไปนะคะ นอกจากนี้ที่มีการพิสูจน์แน่ชัดแล้วก็คือวิตามิน D3 ค่ะ ซึ่งเราสามารถรับได้จากการออกกำลังกายในที่ที่มีแสงแดด ถ้าเผื่อฝนตกไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ปัจจุบันมีการฉีดวิตามิน D3 เพื่อเพิ่มภูมิได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไปจนถึงการให้วิตามินซีไฮโดสถ้าเผื่อเราอาหารไทยเองหรือว่าการทานอาหารเสริมที่ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั่วโลกก็คือตรีผลาค่ะ ตรีผลาเนี่ยจะเป็นอาหารเสริมซึ่ง WHO แล้วก็หลาย ๆ ที่รวมทั้ง มีตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลในพระไตรปิฎกก็กล่าวถึงตรีผลาซึ่งประกอบด้วยสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมซึ่งในมะขามป้อมเองเนี่ยมีสารวิตามินซีที่สูงมากแล้วก็วิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยพิสูจน์แล้วว่า ให้ผลรวดเร็วดีกว่าการทานวิตามินซีที่เป็นสังเคราะห์นะคะอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆก็คือ 1 ทานอาหารที่ช่วยเสริมภูมิ 2 ก็คือการออกกำลังกาย 3 ก็คือการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะคงเคยประสบแล้วว่าคืนที่เรานอนไม่พอเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราจะเพลียและติดต่อโรคต่างๆง่ายเพราะนั้นต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยดีแล้วถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเรานอนน้อยอ่อนเพลียเราก็อย่า ไปในที่แออัดเก็บตัวนะคะทำงานเงียบๆอยู่กับเราตัวเองนะคะนอกจากนี้ก็คือจิตใจค่ะพอเราคิดบวกจิตใจดีเนี่ยพลังปอดในแพทย์แผนจีนก็จะแข็งแรงพอพลังปอดแข็งแรงก็ปกป้องโรคจากทางเดินหายใจให้เราได้แล้วการที่มีจิตใจที่บวกเนี่ยพบว่าเม็ดเลือดของเราก็ active ด้วยมีงานวิจัยมากมายนะคะส่องกล้องจุลทรรศน์ให้เราดูเนี่ยเมื่อคนนี้อยู่ในภาวะเพราะปัจจุบันไม่ต้องเจาะเลือดเราสามารถส่องกล้องไปที่เม็ดเลือดของเราโดยไม่ต้องเจาะเลือดออกมาดูสภาพ real time เลยว่าตอนนี้เม็ดเลือดเราเป็นยังไงก็จะเห็นว่า ถ้าเราคิดบวกเนี่ยค่ะอนุมูลอิสระก็จะน้อยแล้วก็เลือดไหลเวียนดีมากขณะที่เราคิดลบ กลุ้มใจ ซึมเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยเม็ดเลือดเราก็จะไหลช้าแล้วก็มีการเกาะแน่นมีสารอนุมูลอิสระเยอะขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหลักง่ายๆซึ่งเราสามารถปฏิบัติตัวเองให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีปลอดภัยปลอดโรคและแข็งแรงและยังมีความสุขด้วยค่ะเคล็ดลับเหล่านี้สามารถใช้ได้ไม่ใช่แค่ป้องกันแค่โรคหวัดนะคะสามารถป้องกันได้ทุกๆเรื่องในชีวิตเราเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคกายและโรคใจค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วก็ต้องห้ามพลาดค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะอย่าลืมค่ะข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้หลากหลายแพลตฟอร์มของรายการคนหลังข่าวทั้ง Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.วันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ